เขาจะซอยเวลาเนี่ยเป็น delta t dt อ่ะ d อ่ะเดลต้าเนี่ยกับตัว d เนี่ยมันคืออันเดียวกัน
เหรอ
ใช่ไหมเข้าใจถูกไหม
ไม่ใช่โว้ย
ค่าเล็กๆอ่ะค่าเล็กๆอ่ะ ค่าเล็ก
เดลต้ามันคือระยะห่างแต่ถ้าเป็นดีมันมาจากการลิมิตของค่าเป็นนั้นไปแล้ว
ๆบอกเขาว่ามันคือเหมือนกันคือ
ไอ้ที่
ซอยช่วงเล็กๆอ่ะ
เรื่องเรียนแคลดีกว่า
ซอยเล็กๆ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 เล็กมากเลย
อ่ะ
ไม่รู้ว่าซอยไงโอเคก็ถ้าเกิดทำแบบหางเขาเหมือนมังกรทำแยกก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นไปบุ๊บใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำเป็นเดลต้ามันคือช่องมันละเอียดมากมันกลายเป็นเส้นโค้งเลย นี่อาจจะเป็นปึ๊บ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 มันทำแบบนี้โอเคต่อไป
พี่มา
ขอความไปด้วยกินไปด้วย
โอ้พี่นัท โอ้ทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย
โอ้โห
จะให้เลิกแล้วไง
นี่ฆ่ากันชัดๆ
อันนี้คือกดดันใช่ไหมพี่
ยังไม่มีใครยังไม่บรรลุจุดประสงค์เลย
สเต็กสลัด
เขากินข้าวแล้ว
สเต็กเลยดีกว่า
กิน
ผมไม่ได้กิน
กินไส้กรอกแล้ว
ไม่บอกเลย
นี่
พี่นัทอย่างนี้ต้องพาไปสเต็กถึงร้อย
ไป เลิก
เริ่ม
ยัง
พี่นัทลองลุกดูนะพี่นัทมานั่งตรงนี้แล้วมีกี่สายตาจ้องมองมาที่นี่
นี่ไม่แคร์
ผมแคร์ไง
อ่ะไป อธิบายสูตร
น้องกินกันแล้วไง
ไอ้ตีน
เดี๋ยวอันนี้กูเคยจำได้แต่กูจำ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้คือจริงๆแล้วอ่ะมันมีกฎของไม่เอาไปตามสมการละเขาเอากฎของนิวตันเลย นิวตันรอ นิวตันรอเลยนิวตันเห็นไหมวะ
มันไปเร็วจังวะ
เอาเลยพี่ นิวตันรอไง
นิวตันรอเฮ้ยนิวตัน
นิวตันรออยู่นิวตันรออยู่ยังไม่
นิวตันรออยู่เร็วเร็วเร็ว
มาทำเวลา
เอาว่าไหม
นิวตันรออยู่ยังไม่ไปไหนเขารออยู่
นิวตันรอคือ
กฎของนิวตัน
กดรอแบบว่ากด
นิวตัน
นึกว่ารอมาว่านั่งอยู่เฉย
นิวตันเป็นน้ำหนักอ่ะ
ฮะ
นิวตันเนี่ย
นิวตันเป็นชื่อของมันเป็นคนชื่อเป็นชื่อ
เซอร์ไอแซคนิวตัน
เฮ้ยมี apostrophe
นิวตันเนี่ย
อ่า
เป็นได้ภาษาอังกฤษเลยเว้ย
เนี่ยเดี๋ยวเราเล่น AEC พี่ AEC พี่แล้วเรา AEC
อันนี้ หวังค้าคนโลกด้วย
เออทั้งวันกฎของนิวตันมีกี่ข้อ
โซล่าหลังไม่เป็น
ไม่สามข้อ
ฮะ
สามข้อ
สามข้อ
กฎข้อหนึ่งอะไร
มีอะไรบ้างไม่รู้ผมเอา
ซิกมาถ้าเกิดระบบอยู่ในสมดุล มันก็สมดุลทุกอันนะเนาะไม่คุณ
มันสมดุลหมดแหละ
ซิกมา F ถ้าระบบไม่มีการเคลื่อนที่
ที่ไม่มีการ
ซิกมา F เท่ากับ
ไข่ต้มไข่ต้ม
เท่ากับศูนย์ระบบไม่มีการเช่นเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นอะไร
พี่ตัก save งานด่วน
save ก่อนพี่ตัก save ก่อนอันนี้เห็นไหมอันนี้คือ ฉากเขาเรียกว่าอะไรกระดาน
อืม
กระดานอยู่กับที่
พี่ออกแรงกดตรงเนี้ย แต่มันยังไม่มีการเคลื่อนที่ใช้สูตรนี้ sigma เท่ากับ0แต่เมื่อพี่กดแล้วมันไหลอย่างนี้
เคลื่อนที่
ใช้กฎที่ 2 sigma F เท่ากับอะไร
สูตรที่สอง
M A
ผิดMA
ต้อง summation เลย
จาก A ตัวเนี้ยกับ A ตัวก่อนหน้าเนี้ยตัวเดียวกัน
ความเร่งคืออะไรวะ
ความเร่ง ความเร่งใช่ถือว่า A กับตัวนี้กับตัวเมื่อกี้อันเดียวกัน ต่อไปคนที่3แรงเขียนไงวะ
E
แรง
F
F ของ F เท่ากับแรง reaction แรง action เท่ากับ reaction
ผมก็เขียน subscript ข้างล่าง
เขียนยังไง
ผมก็เขียน subscript ข้างล่างสิครับเออนั่นแหละ
เออ
ใส่ F แล้วกับ F อีก F อะไร
เห็นไหมเช่นอะไร
แต่มันคนละ F
เช่นถ้าเกิดเราหมดแรงเท่าไหร่ปุ๊บที่มือเราก็ได้รับแรงนั้นเท่ากัน
F F action
อันนี้คือพี่ต่อยแมนเสร็จปุ๊บก็คือแมนไม่เสียประโยชน์เพราะว่า
ก็พี่แมนก็ได้รับแรงด้วย
โอเค อ่ะเรา
F อย่างว่า F action นะกับ F อย่าง
เพราะฉะนั้นไปต่อยขา
reaction แล้วมันจะมีอย่างนี้มันจะมีอย่างนี้ ฟิสิกส์ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มอย่างนี้ก่อนเริ่มจากนี้เส้นตรงนี้ กล่องเลยมาต้องมีกล่อง M มีแรงทำตรงนี้
ไปขออะไรห้องเลย
5
นั่น
แรงหลุดไปเลย
ถ่ายรูปคู่